สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ดูพี่เขาเปิดหัวคลิปออกมานี่ดูพี่เขาอาจจะตกใจได้สาวอีสาน
อย่าง
ว่าเมื่อเนื้อสาวอีสานคือผอมลงแบบนี้ไม่ได้เห็นนานอาจจะผอมลงมือเนื้อสาวอีสานเนาะ
โอ้ยอย่าว่าผอม <laughs> หน้าตัวด้งเนี่ยแต่ละคนนะสิผอมจังได
สวัสดีเป็นทางการนะสาวอีสานเนาะ
เออ
ขอบคุณพี่ทุกคนที่ยังติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืม
หายไปเกือบเป็นเดือนนะสาวอีสานแม่นบอก
เดือนยังไงที่สองเดือนพุ่นละนี่เออ
ติ โอ้หายไปนานเลย
เออ
ก็ขอบคุณที่พี่หลายๆคนคอมเมนต์ทั้งมาถามในเพจในอย่างเนาะ
อืม
แล้วก็ได้ตอบบ้างและไม่ตอบบ้างเพราะว่าเดี๋ยวนี้งานบ่าวเหนือสาวอีสานงาน
งานเริ่มเหนื่อยมากจ้ะ
งานเริ่มเหนื่อยมากเลยเลย
เพราะว่าก็เหมือนทุกคนทั่วโลกฮู้เนาะเริ่มมีวัคซีนฉีดวัคซีนป้องกันอย่างเกาหลีก็เริ่มบ่กลัวแล้วจะเริ่มออกบ้านมากินอาหารตามปกติแล้วพอดีร้านบ่าวเหนือสาวอีสานช่วงก่อนเนี่ยเถ้าแก่ก็เอาคนเกาหลีออกไปเยอะแม่นบ่
อืม อืม อืม
แล้วคนงานก็เหลือแค่สี่คนจ้ะแล้วลูกค้ามากันเยอะช่วงนี้โอ้ยงานเหนื่อยมากจ้ะอืม
ขาด ก็เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปคือ
อืม
มันมีแรงที่มาถ่ายคลิปพอเหนื่อยเลิกเลิกเลิกงานมาก็โอ้รีบอาบน้ำแล้วก็นอนกันเลยวันหยุดก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแต่วันนี้เป็นวันหยุดไปคิดถึงเอาพี่เขา
อืมแม่นอยู่ อืม อืม อืม
แล้วมากินข้าวเหนียวเนี่ยนะครับบ้านๆวันนี้ข้าวสารทำอย่างนี้
เจียวป่า
ถ้าเป็นบ้านบ่าวเหนือน้ำพริกปลาดุกน้ำพริกป่าโอโลเนี่ยไปนี่นะ
ปลาโอโล
เออแต่บ่าวเหนือบ่ชอบข้าวสารบ่ชอบอย่างก็
ไม่ชอบแบบน้ำ
แบบน้ำ
ชอบขลุกขลิกธรรมดาอืม
เอาแบบสองถ้วยครับพี่น้องเอ้ยมันเยอะเกิน
อืม
แล้วก็อย่างนี้
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเอ้ย
<laughs> งานข้าวเหนียวกับมา
ยังเหลืออีก ไอ้หมูนะแล้วก็พักครับแล้วก็มีอย่างนี้ปลา
ลิ้นฟ้าเนี่ยจะหรือเพกาน่ะวันนี้สาวอีสานลวกแบบบ่ล้างน้ำออกเลยนะ
เออ หิวข้าวเราอืมหิวข้าวมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
ยางขม มาแจกทุกคน
โอ้โหกุยเลยพี่น้อง
ใช่บอก
อือโอ้ยแบบอือหือขม
แต่ฟังสาวอีสานสาวอีสานจะบีบมะนาว <laughs> บ่าวเหนือบ่มักนี่
โอ้ยแบบอันนี้ถ้าพี่ไปอยู่ประเทศไทยไปว่ะเว้ยอาหารเหนือ
เออ
ไม่ค่อยเลือดเท่าไหร่วันนี้แต่ละคนดูต่างบ้านต่างแดนเนี่ยถือว่าอาหารอาหารหรูเลยนี่ไม่ต้องเนาะ
อืม
อืม
ประเทศไทยกันเลิศคือกันอันดับหนึ่งของอาหารในตลาดคือน้ำพริกกับเจียวป่านี่นะ
อืม
ขายดีอ่ะแม่นบ่เอา
อืม
นี่หอมป้อมไปเทิงๆนี่
อันนี้เหม็นหอมป้อมด้วยพี่น้อง
อันนี้ซัมนามุน
อืม
ภาษาเกาหลีซัมนามุน
ฮะ นี่อีกอันหนึ่งที่เหมือนใบบัวบก
อืมคล้ายกัน คล้ายกันกับผักชีรอบนี้แหละกินกินคล้ายๆกัน
อืม
พอดี มีน้องที่ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสาน อยู่เกาหลีเนี่ยจ้ะ น้องเห็นที่บ่าวเหนือสาวอีสานกินผักลิ้นฟ้าหรือว่าเพกา
อืม
แม่ส่งมาจากประเทศไทย หนูดูพวกพี่กินทำไมของพวกพี่มันนิ่มจังเลย แม่หนูส่งมาจากประเทศไทยมาให้ทำยังไงก็แข็งเหมือนเดิมจ้ะพี่ว่าซะ ผักเพกาเนี่ยจ้ะลิ้นไหมเนี่ย เขาต้องเผาก่อนจ้ะ
อืมเผาก่อน
ให้แม่เขาเผาก่อนจ้ะแล้วก็ลอกออก เอาตัวที่ลอกออกที่เหลืออยู่น่ะไปตากแห้งแห้งจ้ะอืมแล้วก็ตอนเขามาถึงที่เขาจะทำกินน่ะเขาก็เอามาแช่น้ำก่อนถึงจะเอามาลวกอีกทีหนึ่ง
อืมอืมอืม แม่นอยู่
มันจะนิ่มจ้ะ
มันจะนิ่ม
เนี่ยนี่นิ่มเลยเด้เนี่ยเหมือนกับเขากินปกติเลยบ่มีแข็งเลยอะจ้ะ
นี่น้องไปอยู่เกาหลีเนาะ
อืมสงสัยแม่น้องบ่ได้เผาหรือเปล่าพี่ก็บ่แน่ใจต้องให้แม่เผาก่อน
กินของเนื้อข้าวเหนียวจะไปเอาข้าวคำเล็กพี่น้อย
กินมื้อนี้อิ่มฮอดมื้ออื่น
อืม อืม นี่น้ำไม่อยู่จะไม่กิน
ฮะ
น้ำไม่ปิ๊บมีอยู่พี่น้องเลย
อืม
นี่ แขกร้านบ่าวเหนือเยอะมากๆเลยเนาะ เยอะจนบอกไม่ถูกเลยโอ้โห จำมาก่อน ที่บ่าวเหนือเคยพูดตัววีเขาบ้างว่าขายได้วันละสี่แสนห้าแสนเดี๋ยวนี้กลับขึ้นมาเป็นโอ้โห
สองล้าน
สองล้านสามล้านครับแต่ละวันครับ
บางคนอาจจะทำงานร้านอาหารเหมือนบ้านเหนือสายอีสาน ขายได้แค่สองล้านสามเนยสามล้านมันบ่เหนื่อยหรอกพี่ร้านอาหารที่จริงมันต้องได้ห้าหกล้าน
อืมอืม
แต่ ร้านบ่าวเหนือสาวอีสานนะมีสี่สิบหกโต๊ะแล้วมีคนงานเหลือแค่สี่คนนะจ๊ะทุกวันเนี่ย คือพนักงานคุณภาพอ่ะ
ในห้อง ในห้องครัวเหลือสองคน
อืม
ข้างนอกเหลือสองคนครับผมกับหัวหน้าผมแค่นั้นเลยอืม
จะถึงเวลาเลิกงานเนี่ยค้างอื้อค้างอื้อออกร้านทุกคนจะ <laughs> เหนื่อย
อันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ขาลากเลยอะ
แม่นอยู่ สองคน สามคนเท่าแกปะ ต้องต้อนรับแขก อย่างน้อยก็ยี่สิบกว่าโต๊ะพี่น้องเลย
ถ้าแกคิดเต็มบ่ได้จ้ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยอยู่
ถ้าเหนื่อยก็ออกไปข้างนอกจ้ะเถ้าแก่ ก็เพื่อนเป็นเถ้าแก่เนาะ
แต่ ด้านอาหารเกาหลีพวกพี่เขาอยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศอื่นอาจจะไปนี้จะเหมือนกันเนาะ
อืม
ด้านอาหารเกาหลีนี่ แขกจะขอ ขอของถ้าคนอยู่เกาหลีขอกับข้าวเติม
อืมมันเติมกับข้าวได้จ้ะแบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะเพราะว่าเขาชาร์จในนั้นแล้ว
อืม มาห้างพี่เขาว่า ไปหาเขานี่
เสิร์ฟรอบเดียวแล้วเลย
เติมรอบเดียวก็เสร็จเลยแม่นบ่
อืม
แต่เกาหลีนี่ เขาไปเสิร์ฟน้ำทันกินขอนี่เพิ่มอีกอันหนึ่ง
อืม
เขาต้องเดินกลับมาห้องครัวเอาไปเสิร์ฟให้เขา
อืม
ไอ้โต๊ะหนึ่งก็กดขออีกเขาเดินไปหาโต๊ะนั้นครับเอาไปเสิร์ฟอีก เนี่ยครับความบ่เหนื่อยของของทำคนที่ทำงานร้านอาหารเกาหลีมันเป็นแบบนี้เนาะ
อืม
หืม
เดินทั้งวันแต่ก็บ่ผอม
วันหนึ่งวันเหนือเดินเนี่ยอย่างน้อยเกือบเกือบสามร้อยโลแบบเรื่องกลับไปกลับมาพี่น้องเลย
อืม อืม
อืม บ่เหนือพูดกับเท่าแก โอ้แต่ละวันนี่ ผมเดินนี่ประมาณ สองสามร้อยโลเท่าแกหัวเลยครับ แต่แล้ว ไอ้ทางคุยอยู่ว่าดอดูไปสักพักหนึ่งก่อน ถ้าเท่าแกไปยังบอกเอาคนมาเพิ่ม
เขาแทบจะบ่ไหวจ้ะ
อืมอาจจะไม่ไหว
บอกตรงๆเนี่ยถ้างานลูกค้าเยอะขึ้นไหลมาเทมาแบบนี้แต่เถ้าแก่ก็บ่ยอมเอาคนมาช่วยบ่จ้าง บ่จ้างพาร์ทไทม์มาช่วยนะจ๊ะ
อืมอืมไม่รู้
ก็อาจจะสู้นำเถ้าแก่ต่อบ่ไหว
ก็คุยกับหัวหน้าเขาละ
อืม จะบอกหัวหน้าสาวอีสานไว้แล้วจ้ะ ยิ่งสาวอีสานเนี่ยจะงานในครัวโอ้ย เข้างานไปยันเลิกงานจ้ะ
จะฮะ บางทีนอกจากจะตามที่มันอาจารย์อยู่เกาหลีก็จะรู้กันหมดเนาะ
ค่ะ
ว่าร้านอาหารของเกาหลีจะเป็นแบบนี้แต่คนที่อยู่
อืม
อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ประเทศไทยอาจจะไม่รู้ว่า หนึ่งก็ประเพณีของเขานี่จะเป็นแบบเอาไปเสิร์ฟแล้วก็เพิ่นขอขอได้ยังแต่ไม่คิดเงิน
อืม
ไม่มีคิดเงินเพิ่มนะครับ แปลก เหมือนกับเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยไหม
บ้านเขาจะกินก๋วยเตี๋ยว
ขออย่างก็
ถั่วงอกก็อย่างที่นะ
เขางอกขออย่างเพิ่มขอไว้นี่เพิ่มก่อนจะคิดเงินกันแค่เกาหลีโอ้โห
อืม จะขอกี่จานก็ได้จ้ะถ้าลูกค้าขอ
แต่บางคนก็น่าเกลียดอยู่เนาะ สั่งมาสองคนกินเนื้อสองของกิน
อืม
กินเครื่องเคียงจนอิ่มเลยนะเนาะอือ ข้าวแกงผมก็ มันก็ต้องเป็น
เขาต้องทำใจอ่ะ
อืม เป็นธรรมดาของคนเขาก็ต้องมีออกเวลาเปิดคอแล้วตอนหน้าเปิดเกิดเย้ครับ
อืม อืม
มาถึงห้องครัวก็จะบ่นหน่อยนึงว่าโอ้โห คือขอบ่อยแท้แบบนี้นะ เหมือนกับปูนะครับ ปูคลุกพริกนี่นะปูสดคลุกพริก ปูตัวหนึ่ง
อืม
มันก็แพงแล้วสาวสารเนาะ
แพง
สาวสารเขาก็เอามาตัดให้แบ่งครึ่งกันคนละสี่เอาใส่จานไปสองชิ้นบุคคลมากินสองคนขอแปดจานขอแปดจานขอหกจานนะพี่น้องเอ้ยกับปลาไปหกเจ็ดตัวละจักบาทแล้วเนาะ
ต้องทำใจจ้ะ เปิดร้านอาหารเกาหลีต้องรับคำติชมของลูกค้าได้พร้อมบางคนจะพูดต่อหน้าเถ้าแก่ยังดังเลยเด้อจ้ะ
อืม เหมือนกับ
เรื่อง
ตู้เย็นเหมือนกับแดงเมียนนะครับใส่ป่าดิบลงไปบางข้างป่าดิบนั่นก้างมันติดไปก็ก็ว่าเป็นพลาสติกโอ้หาเรื่องมากินเลยเถ้าแก่ก็จะเป็นไม่ได้คิดเงินนี่อ่ะ
บ่ได้คิดเงิน ร้านบ่าวเหนือสาวอีสานน่ะเจอบ่อยตรงนี้จ้ะ
เจอบ่อยครับ
เจอลูกค้าแบบ บางคนกินจนอิ่มแล้วกินบ่หมดอืม
ใส่หัว
บางคนว่าถึงขั้นขนาดว่าฝาเบียร์อยู่ในก๋วยเตี๋ยวเย็น <chuckles>
ฝาเบียร์เลยเออ ตัวเองตัวตัวเองกินเบียร์เอา
เถ้าแก่น่ะจ้ะก็บ่หาสืบหาหยังก่อนนะ มาด่าสาวอีสานกับหัวหน้าสาวอีสานในครัวก่อนเลยอันดับแรก เพราะว่าในครัวเป็นคนปรุงอาหารไป บ่ได้หาสาเหตุอะจ้ะ ถือถ้วยก๋วยเตี๋ยวมา มีฝาเบียร์อยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวมาด่าก่อนเลย
ให้ไปไปไทยเขานี่จะโวยวายใส่ลูกค้าเลย
อืม
ถ้าอาหาร
มันเป็นไปบ่ได้เพราะว่าในห้องครัวจะบ่มีขวดเบียร์เลย
อืมอาหารเกาหลีนี่โอ้โห
แต่ดีอย่างหนึ่งหัวหน้าสาวอีสานในห้องครัวเป็นคนแข็งจ้ะ จะสวนเถ้าแก่ไปจนเถ้าแก่หน้าหงายไปเลย นั่นแหละมันดี
ในห้องครัวมันจะมีฝาเบียร์ที่นี่ไปเลยว่าห้องครัวนี่
อืม อืม
กับสองสามวันผ่านมานี่กินก๋วยเตี๋ยวแดงเมียนนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นนี่แหละมันมีน็อตน้องสาวจานเนาะตกลงไปในถ้วย
อืม น็อตกรรไกรอะ
น็อตกันไกลไปกินไปได้เคืองถ้วยนะครับก็จับมาเรียกหัวหน้าบ่าวเหนือไปไปไปจับน็อตออกมาอันนี้มันคืออย่างนี้แบบนี้นะโอ้หัวหน้าบ่าวเหนือก็งงกดเอาไปให้เถ้าแก่ดูเถ้าแก่ก็ไปขอโทษขอโพยก็มาจับมาล่างกันเอามาดูสาวฉันเนาะแท้ๆกรรไกรตัวเองตัดนะครับมันพังแล้วก็วางไว้บนโต๊ะละแบบไปแจ้งเถ้าแก่
อืม รู้อยู่
แล้วก็เออแล้วก็มีคิดวันน็อตที่มันนั่นน่ะละตกลงไปข้างใน
แล้วก็ได้กินแล้วก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีหนึ่งถ้วย
ก็โว้ยวายเลย ก๋วยเตี๋ยวฟรีหนึ่งถ้วย
เพราะว่าต้องทำไปเสิร์ฟให้ใหม่
อืม
อันนี้วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานมาพูดเรื่องงานให้พี่ๆน้องๆฟัง เพราะว่าบางคนถามว่าบ่าวเหนือสาวอีสานหายไปไหนทำไมไม่ทำคลิป
อืมอืมแม่นอยู่
ช่วงนี้คืองานยุ่งๆหลายอันหลายอย่างก็มีปัญหาแน่จ้ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ทำคลิปกันเลย อืม นี่ก็เป็นสาเหตุที่ไม่ได้ทำคลิปจ้ะ งานก็เหนื่อยแล้วก็มีปัญหาบ้างจ้ะอืม
แม่นอยู่
แต่ บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็ยังเหมือนเดิมจ้ะ สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม
แข็งแรงบางพี่ก็ทักมาเหรอ
สบายกายสบายใจอ้วนเหมือนเดิมหือ
หืม นึกว่าติดโรคโคโรนาดิ บางครั้งพี่เขาว่าอาจจะติดโรคโควิดไปเลยบ่ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงสาวสารเนาะ
อืม ยังสบายดีเหมือนเดิมจ้ะ
อืมอาจจะผอมไปนิดหน่อย
เสื้อผ้าจะแตกอยู่นั่นแล้วที่ผม
แค่ว่าเดี๋ยวนี้จะหายไปก็คือ ไม่ค่อยจะถ่ายคลิปแล้วก็ วันหยุดก็เหนื่อยเหนื่อย
อืม
เหนื่อยจากการทำงานก็เลยพักผ่อนนอนกินของง่ายๆก็เลยนอนนะครับบางครั้งก็บอกพี่ตามโต๊ะตื่นมาก็อยากอยากลุกจากที่นอนนะสาวถามเนาะลุกมาก็กินขนมปังกินไข่มั้งบางครั้งก็กินมันก็ขึ้นไม่นอนเลย
อืม เพราะ
บางครั้งกินข้าวกินง่าย
เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็ยังมีเวลาอยู่ เพราะว่าเดือนหนึ่งบ่าวเหนือสาวอีสานหยุดห้าวันจ้ะเมื่อก่อนน่ะ เดี๋ยวนี้เถ้าแก่น่ะก็มาตัดวันหยุดออกไปอีกวันหนึ่งจ้ะ
อืม
แล้วเงินก็บ่เพิ่มให้นะ
ทั้งทั้งที่
ตัดวันหยุดทิ้งไปเลย
ทั้งทั้งที่คนงานก็ไล่เขาออกขนาดนะครับเดี๋ยวนี้ขายวันสองล้านห้าถึงสามล้านน่ะ
อืม อืม
สมัยก่อนในครัวมีซีข้างนอกมีซีนะครับได้ได้เงินเท่านี้เลยเดี๋ยวนี้แกแบบคนเฮาสถานเนาะเคยมักได้ก็
อืม
ก็จะเพิ่นก็เลยเฉยเสยไปเลยแกก็ใส่ดีเหมือนเก่าครับ
อืม
ไม่มีด่าไม่มีหยัง
แต่จะบ่ซัปพอร์ตลูกน้องเรื่องนี้
อืม
คนงานขาด
ก็เสย
อืม <chuckles> หัวหน้าบ้านเนี่ยพูดทุกวันจ้ะ วันไหนจะเอาพาร์ตไทม์มาช่วย เดินหนีไม่พูดสักคำ เออ แล้วแต่เองเถอะไป นินทาเถ้าแก่ทุกวันจ้ะพนักงาน
ทุกวัน
สี่คน นินทาเถ้าแก่ทุกวัน
แซ่บเนาะสาวๆเนาะ
อืม
เราในสถานมีคำว่าจำนี่ครับคือคุยอย่างเดียวน้ำพริกกระซังสาวๆนี่คุยเอาสาวๆพริกเจียวเดี๋ยวซื้อก็คุยเอาครับอืม
คุยอะ แกงนี่บ้านเนี่ยจ้ำน้ำที่สาวอีสานเกิดเป็นคนมาจะประจ้ำน้ำเลย ซดน้ำอย่างเดียว มันก็ไม่ได้เข้ากับเย่เต็มถ้วยหมดอ่ะ
ไงอยู่
อืม
ข้าวพี่เขาจะส่งเหรอ
อืม
ของแห้งมาอืมแนะนำเลย
อันอย่างบางทีบางทีไม่
อืมสำหรับคนชอบกินนะครับ
อืม
เพราะว่าก็ยังพี่เขาเห็นแล้วเนาะ
อืม
แอมได้ทุกอย่างเนาะ
ลาบงัวซุปไม่
ก้อยอืมคุบน้ำไหมเจียวปลา
แจ่วปลา ลาบปลา
อืมลาบปลาลาบมะม่วงเฮ้ยแม่นบอก
ลาบบักหอย ลาบบักหอย
ลาบหอย
ขมดีดีนี่แหละจ้ะถ้าเราแบบ
ผมต้องเอาไปล้างอีก
อืมบ่ต้องล้างขม
ต้มแล้วออกมาเลย
อืม
แล้วก็นุ่มๆครับ ถ้าทำถูกวิธีก็สาวๆเนาะ เผา แล้วไปตากแดด
ลอกมัน
เออลอกลอกลอกเอาเตียงเอาเผาออกไปตากแดด
อืม
มันมาถึงมันเกาหลีมันก็แห้งเนี่ยนะครับ
อืม
แห้งจนกรอบเลยอะไรแล้ว เนี่ย มันจะอ่อนนุ่มเลยพี่น้องเลย นี่ อือหือ ขมเอาเรื่อง
สะเดานะสาวอีสานกินบ่ได้นี่จ้ะสาวอีสานขม แต่ลิ้นฟ้านี่มันเป็นหยัง สะเดากินบ่ได้เลยมันขมแป๊ด อืมแล้วก็ไปวันที่ช่วงที่บ่ได้ถ่ายคลิปหายไปจ้ะกินกับข้าวร้าน โอ๊ย สาวอีสานเบื่ออาหารเกาหลี
ประหยัดไปได้เยอะเลย
แต่ประหยัดเงินได้อย่างเยอะเลยเด้
อืม
เพราะว่ากินกับข้าวร้านมาเลิกมาก่อนเลิกงานกินกับข้าวร้านทุกวันเนาะ
เพราะว่าเขาทำงานเหนื่อยก็
อืม
กลับไปห้องก็
อาบน้ำนอน
อาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนไปเลยแบบเต็มๆเลยนะครับ
อืม
อืมด้วย
บางที่สาวอีสานเคยพูดในคลิปตลอดแต่เถ้าแก่บ้านเหนือสาวอีสานเนี่ย เถ้าแก่ผู้ชายอ่ะ แกจะชอบมาม่ามากเลยจ้ะกับข้าวมีอย่างอื่นมีเยอะแยะนะแต่แกบ่กินมากินมาม่าเมื่อนี้เรากินมาม่าเนาะเลิกก่อนจะเลิกงานตอนเย็นชวนลูกน้อง สาวอีสานมา อำลาเด้อฉันดอกบ่กินน้ำหมูเด้อกันมาม่าดอก เถ้าแก่นี่ หัวเราะสาวอีสานจะสาวอีสานบ่กินเลย กินทุกวันก็ได้เนาะเราก็ได้ ฮะ
จากลาพี่ไปก่อน
ข้าวหมดจานจานบักใหญ่อืม
ข้าวหมด เรียกบางหนึ่งไปเติมข้าวอีกก่อน
ตายแล้ว
ข้าวหมดพี่น้องเลยเหลือคำเดียวนะ
แท็กซี่มาว่าเจ้าของจ่อยลงว่าซั่น
ผ่านไปแค่สิบสิบนาทีสิบกว่านาที อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์
อืม
ผมมันเนยจานเมียนวันนี้มาแม่นมาอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
เข้าเบิด
แต่ข้าวหมดจาน
สิไปเอาเข้าอีกสิลุกขึ้นก็อยากอายนะ
เมียนอยู่
อืม
ไปติดตามคลิปหน้า ก็จะทยอยลงคลิปเรื่อยๆเนาะ มันจะมีคลิปอย่างอีกนะครับ
อืม อืม ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน
ขอบคุณ แมนยูที่เป็นห่วง
ขอบคุณทุกความห่วงใย
แม่น
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาจ้ะก็อย่างที่เห็นจ้ะบ้านเหนือสาวอีสานยังสุขภาพแข็งแรง
อืม
มีแรงสู้งานต่อไปจ้ะสบายดีกันบ่ต้องเป็นห่วงจ้ะ
แม่นอยู่ อืม อืม
บางครั้งที่คลิปหายไปก็เหมือนที่บอกพี่ไปว่า งานมันเริ่มเหนื่อย
แม่นอยู่
อืม ก็อาจจะบ่มีเวลาทำคลิปจ้ะ
ติดตามคลิปหน้านะครับ
ถ้าแต่ถ้ามีถ้ามีหยังก็ติดต่อสาวอีสานทางไลน์หรือว่าติดต่อทางเพจหรือใน เฟซบุ๊ก ของบ่าวเหนือก็ได้จ้ะ
แล้ว ฝากพี่วันนี้นะ ปลาแห้งน้ำปูพริกลาบยังขายเหมือนเดิมเนาะ
อ๋ออืม
แต่ปลาปลาแห้งของแม่สาวอีสานรอรอหน่อยหนึ่งเพราะทำไม่ทัน
อาจจะช้านิดนึงจ้ะ
โอ้ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนทั้งทั้งอยู่เนาะเดี๋ยวนี้คนล่าสุดนี่ก็
อืม อยู่ที่ทำงานอยู่ดอนเมืองจ้ะ
อยู่ที่ทำงานเออ
พี่เข็มและน้องๆเขาน้องโทนี่เขาจ้ะ
เขาสั่งทีละสี่ห้ากิโลครับแล้วก็มีหลายเจ้าบางคนเจ้าก็โอ้ทำ
แม่สาวอีสานบ่ ยังบ่ทันได้มีเวลาจ้ะ ช่วงนี้ก็ถึงขายดีพร้อม ส่งไปหลายที่จะขายในหมู่บ้านด้วย
อืมแม่นอยู่
แล้วแม่สาวอีสานกับพ่อสาวอีสานก็ เอาหญ้าอ้อยอยู่จ้ะเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็เลยบ่ค่อยมีเวลา
ก็ขอบคุณขอบคุณขายเหมือนเดิมนะครับ
อืม
น้ำปูผ่านทางไลน์ใต้คลิปนี่เลยเบาเหนือฝากเก็เอาเหนือ
อืม อืม
ช่องทางที่เขาติดต่อจะ
อืม
เราลองซื้อไปชิมดูก็อืม
ถ้ามีอย่างก็ติดต่อมาได้เลยจ้ะ
อืมครับฝากคลิปด้วยนะครับ จากลาไปก่อนขอบคุณครับที่ตามช channel
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ